วาราบิโมจิจากขนมเข่ง
คิดเล่น ๆ แต่ทำจริง ๆ ลองเอาขนมเข่งวันไหว้มาทำเป็นวาราบิโมจิ เริ่มจากทำคุรามิสึก่อนเลยนะคะ ใช้น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หืมน้ำตาลก้อนใหญ่แบบนี้ของโปรด เคี่ยวไฟเบาสุดไปเรื่อย ๆ จนเหนียวติดช้อนก็ใช้ได้ ขนมเข่งนึ่งเสร็จพอดี ตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็เอามาคลุกกับผงคินาโกะ
ผงถั่วอันนี้นะคะคินาโกะตอนเทออกมามันหอมมากนะเนี่ย ก็คือเหมือนเอาถั่วมาป่นละเอียดหอมๆเลยค่ะเป็นแป้งถั่วเหลือง และนี่เราคลุกเสร็จแล้ว จากขนมเข่งกำลังจะแปลงร่างเป็นวาราบิโมจินะจ๊ะ
ขนมหวานควรเสิร์ฟพร้อมเครื่องดื่มวันนี้เราจะทานคู่กับเพียวมัทจะ
ของมัทฉะสุกินะคะ
มัทจะอันนี้สีสวยไม่ขมไม่ฝาด หอมอร่อยวันนี้แคนดี้ชงกับน้ำด่างขวดสีฟ้า พอได้ไหมไมโครโฟมความรู้สึกว่าน้ำที่ใช้ชงมัทจะมันช่วยเสริมรสมัทจะได้ดีจริงๆนะ
มี
ก่อนทานให้ราดคุโรมิสึลงไป
ชิมแล้วนะ อืมหอมถั่ว คือเนื้ออาจจะไม่นุ่มเท่าวาราบิโมจิของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าความหนึบแล้วก็ความหวาน แล้วก็เราคลุกกับคินาโกะหอมๆเนาะ เรียกว่าเกือบจะเป็นฝาแฝดกับวาราบิโมจิแล้ว กินกับเพียวมัทจะคืออร่อยลงตัวมาก ไปลองทำตามกันดูนะคะ